สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Kin Auto Thailand กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาชมผลงานตกแต่งในรถ New MG9 นะคะ เป็นรถตู้พลังงานไฟฟ้า 100% เลยค่ะ รถคันนี้นำมาทำตกแต่งภายในนะคะกับทางคินค่ะ ก็คือนำมาติดฉากกั้นนะคะ ตัวนี้เป็น partition กั้นห้องระหว่างผู้โดยสารแล้วก็คนขับค่ะ แต่ข้อแม้ของลูกค้านะคะ เงื่อนไขก็คือเป็นกระจกกั้นแบบไม่สไลด์นะคะ เป็น fix ค่ะ ก็คือไม่สามารถกดสไลด์ขึ้นลงได้ แต่ยังมีช่องนะคะ สามารถพูดคุยกับคนขับให้ได้ยินเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นำมือจับมาติดตั้งให้เหมือนเดิมนะคะ มีซองกระเป๋า ส่วนคอนโซลตรงกลางยังใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็สำหรับถ้าลูกค้าต้องการสไลด์ไฟฟ้าทางร้านก็สามารถทำได้นะคะ ตัว partition ตัวนี้นะคะ ด้านบนท่อนบน อันนี้เราจะหุ้มด้วย Alcantara ค่ะ เป็นผ้าหนัง Alcantara นะคะ สีเดียวกับผ้าหลังคาเลยค่ะ และด้านล่างนี้นะคะยังทำที่วางเท้าซ้ายขวานะคะ แล้วก็มีไฟ LED สวยงามด้วยค่ะ แล้วก็ไม้ที่เราใช้ค่ะ เป็นไม้ E1 นะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่แสบตา ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามมาในเพจนี้ หรือ add ไลน์เข้ามาใน Line Official ของคินได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ